สวัสดีค่ะคุณวันนี้จะมารีวิวร้านอาหารที่มาเลเซียนะคะก่อนอื่นก็จะบอกว่าอากาศที่มาเลเซียตอนนี้ก็อากาศร้อนนะคะทางร้านเขาก็จะมีระบบเอ่ออะไรไอ้น้ำพ่นให้ ระบายอากาศระบายความร้อนด้วยนะคะดูการเปิดพัดลมช่วยระบายความร้อนอุ๊ยมีพนักงานต้องขออภัยนะคะ เขาก็เปิด ทำทุกอย่างนะคะเพื่อให้ไล่ระบายความร้อนออกไปนะคะเพราะว่าที่มาเลเซียก็อากาศก็ค่อนข้างร้อนเหมือนกัน นี่คือน้ำสตรอเบอรี่โซดาแล้วก็เจลลี่นะคะเพื่อสั่งมาเพื่อดับกระหายความร้อนนะคะอากาศที่นี่ร้อนมากเลยนะคะแต่ว่าก็ แดดก็จ้าแล้วก็ จะไม่อบอ้าวเหมือนเมืองไทยเมืองไทยจะร้อนกว่าอันนี้เป็นอาหารที่เราสั่งมานะคะเป็นไก่ผัดพริกสตอนะคะ ผัดเผ็ดสตอไก่ผัดเผ็ดสตอนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะร้านอาหารที่เรามานี่เป็นร้านอาหารของ คนจีนในมาเลเซียนะคะสัญชาติมาเล เป็นคนเชื้อสายจีนนะคะก็จะผัด ทำอาหารสไตล์แบบนี้นะคะ จะบอกว่ารสชาติเผ็ดพอๆกับพี่น้องคนไทยเลยนะคะเพราะว่า คนที่ประเทศมาเลเซียนี้เขาก็นิยมทานเผ็ดเหมือนกันนะคะคนจีนคนมาเลเขาสามารถทานเผ็ดเหมือนพี่น้องชาวไทย ได้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเมนู เต้าหู้ผัดทรงเครื่องนะคะก็จะมีเต้าหู้นะคะแล้วก็จะมีพวก หมูอะไรอย่างเงี้ยทรงเครื่องมาแล้วก็ราดน้ำซอสนะคะน่าทานมากเลยดูแล้วก็เอาบรรยากาศเอาหน้าตาอาหารที่ประเทศมาเลเซียมาให้ดูนะคะอันนี้เป็นอาหารสไตล์ของคนจีนนะคะในมาเลเซีย แล้วก็ถ้าเกิดจะเป็นของพี่น้องชาวมุสลิมก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่อันนี้เราเอาบรรยากาศของพี่น้องชาวจีนมาให้ดูนะคะว่าลักษณะการลักษณะการกินสไตล์อาหารเป็นยังไงนะคะ น่าทานไหมคะทุกคนอันนี้เป็น เต้าหู้ผัดทรงเครื่องนะคะผัดผัดซอสทรงเครื่องนะคะ เราก็อันนี้เป็นจานของสามีนะคะสามีเขาจะทาน อาหารพวกประมาณนี้นะคะอาหาร เบาๆนะคะ จะไม่เน้นเนื้อสัตว์มาก นี่ก็ได้เวลากลับนะคะอิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็อากาศก็สดชื่นนะคะข้างในร้านเราก็เลยเอาบรรยากาศต้น หมากรากไม้ที่เขาตกแต่งข้างร้านมาให้ทุกคนดู ยังไงก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะอยู่ไหนก็มีความสุขได้นะคะต่อให้เราอยู่เมืองไทยอยู่ที่ไหนเราความสุขมันอยู่ที่ใจนะคะอยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกๆวันนะคะ นี่คือบรรยากาศ ร้านอาหาร มามาเลในประเทศมาเลเซียนะคะเราก็เอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้พี่น้องทุกคนได้ชมนะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปด้วยบรรยากาศต้นไม้ อันนี้เป็นต้นปาล์มหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะมีหมากเป็นขึ้นชื่อของประเทศมาเลเซียนะคะต้นปาล์มเป็นการทำรายได้อันดับหนึ่งของประเทศมาเลเซียนะคะ แต่อันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้จักแต่ว่าเขาจะปลูก เยอะมากเลยค่ะ